สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะ จะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านในโครงการค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โซนหนองขอนนะคะตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินค่ะ เป็นบ้านสไตล์ทัสคานีนะคะเขามีพื้นที่เริ่มต้น สามสิบหก ตารางวาค่ะ ไปจนถึงร้อยกว่าตารางวาเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเปิ้ลพามาชมบ้านหลังเล็กกันก่อนนะคะ สำหรับบ้านนะคะ เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเลือกเป็นบ้านสองห้องนอนหรือสามห้องนอนค่ะ คือสไตล์บ้านของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ เขามีทรงโค้งมนนะคะ ดีไซน์เรียบหรูค่ะ ใน ประตูทางเข้าหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ เขาก็จะให้เป็นประตูรั้วเหล็กรางเลื่อนนะคะ ซึ่งเปิดได้กว้างๆเลยค่ะ บริเวณทางเข้าตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นที่จอดรถนะคะ ซึ่งเขาทำเป็นคอนกรีตสแตมป์ลายไว้ให้ค่ะ สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ มีหลังคาคลุมไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็บริเวณหน้าบ้านนะคะ เขามีพื้นที่จัดสวนหย่อมเล็กๆค่ะ ซึ่งเขาลงต้นไม้ไว้ให้นะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ประธานให้ค่ะ ทางเข้าบ้านของเขานะคะ ด้านนี้จะเป็นบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะ ซึ่งมีหลังคาคลุมค่ะ แล้วก็มีช่องแสงนะคะ เป็นสไตล์โค้งมนแบบนี้ค่ะ เราสามารถตั้งโต๊ะนะคะ นั่งจิบชายามเช้านะคะ ชมสวนหน้าบ้านของเราได้เลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นประตูทางเข้านะคะ ซึ่งเป็นประตูกรอบอลูมิเนียมนะคะ เป็นกระจกค่ะ สามารถเปิดออกสไลด์ได้แบบนี้นะคะ เมื่อเข้ามาค่ะ ก็จะพบกับโซนห้องโถงนะคะ ซึ่งโถงเขาให้เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ เป็นสีลายหินอ่อนเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะ เราก็จะวางโซฟานะคะ แล้วก็ โซนนี้ค่ะ เราก็จะวางเป็นทีวีได้ค่ะ ซึ่งเขาเตรียมปลั๊กไฟไว้ให้นะคะ สำหรับบ้านที่เปิ้ลมาถ่ายวันนี้เขามีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมบริเวณ ห้องนอนแรกกันก่อนเลยนะคะ ห้องนอนแรกนะคะ ก็จะอยู่โซนปีกซ้ายของตัวบ้านค่ะ เขาก็จะมีช่องแสงให้นะคะ บริเวณหลังบ้าน ส่วนโซนหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นช่องแสงนะคะ เป็นทรงกลมค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันค่ะ ห้องนอนที่สองห้องเนี้นะคะ จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ของตัวบ้านนะคะ วางเตียงขนาดห้าฟุตหกฟุตได้สบายเลยค่ะ แล้วสำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขามีประตูที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็น terrace ส่วนตัวของห้องนอนนี้เลยค่ะ สามารถชมสวนหน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ อ่างสำหรับล้างหน้านะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งห้องน้ำก็สามารถใช้งานได้อย่างพอดีพอดีเลยนะคะ เขาก็ให้เป็นไซส์อุปกรณ์มาตรฐานเลยค่ะ มีตู้สำหรับใส่ของใส่อุปกรณ์ได้ด้วยนะคะ ถัดไปนะคะเปิ้ลพาไปชมห้องนอนที่สามกันค่ะ ห้องนอนเนี้ยวางเตียงห้าฟุตนะคะ ได้อย่างสบายเลยค่ะ กว้างๆเลยนะคะ มีช่องแสงให้ค่ะ เรามาดูโซนหลังบ้านกันนะคะ ซึ่งเขาให้เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เป็นครัวปูนนะคะ ก่อด้านนี้ก็จะมีซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ หนึ่งหลุมหนึ่งพักไว้ให้ค่ะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนเตาแก๊สนะคะ มีหูดูดควัน ด้านล่างก็สามารถเก็บของเก็บอุปกรณ์ได้นะคะ ผนังของห้องครัวเนี่ยเขาก็ปูกระเบื้องไว้ให้ค่ะ ก็สามารถเช็ดทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็โซนหลังบ้านตรงนี้ก็จะมีประตูที่ เราสามารถทำเป็นโซนซักล้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะสามารถต่อเติมได้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับบ้านในโครงการนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเลือกแปลงไหนนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ จะลงสระว่ายน้ำทางโครงการเขาก็รับทำให้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เปิ้ลมีแปลงค่ะที่หายากมากๆเลยนะคะ ติดกับทะเลสาบเลยค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อขอรายละเอียดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลแล้วก็ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่กับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ